ขนมครกม้วนนะคะ หอมหวานอร่อยดีค่ะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำขนมครกม้วนนะคะ แป้งข้าวเหนียวลอมหรือว่าแป้งข้าวกล้องนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ ข้าวสวยหุงสุกนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ 100 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ 80 กรัมนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดเราจะโรยหน้านะคะ โหกะทิ 250 กรัมนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะเอามาตีให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วติ๋มจะเอาไปปั่นนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ 100 กรัมนะคะ กะทิ 250 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือนี่ประมาณนิดหน่อยนะคะ ไม่ถึง 1 ช้อนชานะคะ แป้งข้าวเจ้า 80 กรัมนะคะ ตีให้เข้ากันดีแล้วก็ติ๋มจะเอาไปปั่นนะคะ ตีให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ ละลายเข้ากันดีแล้วต่อไปติ๋มก็จะเอาใส่เครื่องปั่นนะคะ ไปปั่นนะคะ ข้าวสวยหุงสุกนี่เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ติ๋มใส่ 2 ช้อนกลางนะคะ ช้อนกลางก็ช้อนที่เรากินข้าวนะคะ ตักน้ำแกงนะคะ ป่นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ป่นเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ ติ๋มป่นนี่หยาบๆนะคะ จะป่นละเอียดก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ติ๋มจะทำสองสี ติ๋มก็เลยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งติ๋มจะใส่แป้งข้าวกล้องลงไป หรือว่าแป้งข้าวเหนียวลอมนะคะ 1 ช้อนกลางนะคะ ถ้ามันเข้มข้นเกินไปก็เติมกะทิอีกเลยนะคะ ตัวที่เราใส่แป้งข้าวกล้องลงไปนะคะ หรือว่าจะเติมน้ำเล็กน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ตีให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะไปย่างค่ะ ติ๋มไม่ได้มีหม้อขนมครกนะคะ ติ๋มจะย่างกระทะเลยนะคะ ตามติ๋มไปย่างได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หม้อนี่ทาน้ำมันเล็กน้อยเลยนะคะ กลัวมันติดก็ทาน้ำมันเล็กน้อยเลยนะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ทานะคะ เป็นหม้อเทฟลอนนะ มันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ มีกระทะใบเดียวก็ทำกินได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะโรยหน้าข้าวโพดนะคะ จะใช้เผือกก็ได้มอนได้นะคะ ต้นหอมได้นะ แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ติ๋มมีข้าวโพดติ๋มก็ใส่ข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ออกไปไหนก็ยากนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ รอให้แป้งมันสุกแล้วก็ม้วนเลยค่ะ แป้งสุกเรียบร้อยแล้วต่อไปติ๋มก็จะม้วนเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ลองไปทำให้ลูกกินได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวกล้วงหรือว่าแป้งข้าวเหนียวลอมนะคะ มันจะออกแข็งเหมือนข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวกล้วงนะคะ ลาซาด้า Shopee มีขายนะคะ ถ้าหาซื้อไม่ได้สั่งลาซาด้า Shopee มีขายนะคะ ต่อไปเราก็โรยหน้าด้วยข้าวโพดค่ะ เราต้องใส่ตอนนี้นะคะ ถ้าแป้งสุกแล้วมันจะใส่ไม่ค่อยติดนะคะ เวลาเราม้วนมันจะหลุดออกนะคะ ข้าวโพดนะคะ ต่อไปเราก็ปิดฝาค่ะ แป้งเราสุกเราก็ม้วนเข้ามาค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ติ๋มแต่ทำสลับไปสลับมาให้แป้งจนหมดก่อนนะคะ ไม่มีหม้อขนมครกก็ทำได้นะคะ แค่กระทะใบเดียวทำได้ค่ะ มันสุกแล้วก็ม้วนมาค่ะ แป้งเราสุกแล้วก็ม้วนมานะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้าไม่มีสีขาวๆเป็นแป้งก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งข้าวกล้องค่ะ เตรียมจะสลับไปสลับมาเรื่อยๆจนแป้งหมดเลยนะคะ แป๊บเดียวแป้งก็สุกแล้วนะคะ ติ๋มปิดฝาไว้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เวลามันสุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ลองมาชิมกันดูค่ะ ติ๋มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปชิมกันดูค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูค่ะ รสชาติหอมอร่อยมันดีนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ